สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาถึงนากันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้าวพ่อมาแล้ว พ่อมาถึงก่อนเรา ดู พ่อไปถึงนาก่อนเราแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ไปกันเลย อันนี้คือทางเข้า ดูซิว่าพ่อปลูกต้นอะไรไว้บ้าง ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแดงๆ ผักเม็กหรือผักติ้วก็ไม่รู้หญ้าสวยมากเลย เหมาะกับการถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะอุ้ยอันนี้ต้นอะไรเนี่ย ผักเม็กหรือผักติ้วค่ะทุกคน อ้าว รถเข้าไปแล้ว เอาไปเก็บ อันนี้กาผัก ต้นอีหยังเนาะผักกระเดาอีหยังนี่จ้า อันนี้งามงามเดี๋ยวให้ดูบังเงา อันนี้ ผักอีหยังกะบ่ฮู้คือจังหมากผักปังนี่ แต่ว่าใบผัดบ่คือเด้จ้า คืออีหยังก็บ่รู้หมากผักปังหรือเปล่า ใช่หมากผักปังไหม ผู้ใดฮู้ซอยบอกแหน่เด้อจ้า หมากคือจังหมากหน่วยคือจังมันผักปัง แต่ว่าใบอีหยังก็บ่รู้ แต่ว่างามงามสีม่วงๆแดงๆเพิ่นน่ะ มาแล้วเว้อบักฮุง คือดอกแท้ต้นนี้ ปาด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 หน่วยบักใหญ่เลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้ะ พ่อเก็บอะไรอ่ะพ่อ โอ้มันได้ล่ะ มีต้นหน่วยใหญ่ๆดกคักดกแน่ ต้นนั้นก็มี เก็บหยัง พ่อมาหาบักฮุงเด้จ้ะ ใส่เบิ่งกันนะได้อีหยัง หน่วยก้นซ้อนบ่ โอ้เอาไปบ่มกินได้นี่ โอ้หน่วยนี่กะแดงมันถึกแดดบ่นั่นน่ะ พ่อสิพามาเก็บบักฮุง ต้นกล้วยกะหลาย
ต้นมันซ้อนมันบวม
เอาไปบ่ม
ต้นดกๆใหญ่
ต้นดกดกใหญ่ๆดอกเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต้นดุ ฮุงดกดกใหญ่ๆว่าซั่นเด้ เพิ่นปลูกไว้ ลูกเป็นแผนกเก็บอย่างเดียวจ้าพ่อแม่ปลูกไว้ ใส่เบิ่งกันนะป้าด ต้นน้อยๆซ้ำนี่ก็มีหลาย เบิ่งกันนะจ้ะเฮ้ย เฮ้ยน้ำค้างสวยจังเลย เฮ้ย Amazing มาก อันนี้คือบักฮุง ต้นนี้ดกคัก หน่วยใหญ่ หมากคือจังเป็นหมากของโกโก้นี่ทรงเดียวกันกับโกโก้เลยหมากโกโก้แต่ว่าอันนี้เป็นหมากฮุง หน่วยใหญ่พะโลพะงานนะจ๊ะ โอ้ต้นนี้ก็หน่วยยาวๆมา กระสอบอีหยังน้อนี่ เฮ้ยต้นนี้ต้นอะไรนี่คือดอกงามแท้ถือกับแดด นี่สวยมากเลยอันนี้ดอกหญ้านะคะ
อยากให้นาค
พ่อบอกว่าหญ้าไผ่น้ำบ่
แก้โรคไต
แก้โรคไตเนี่ยนะดอกสีชมพูเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ อ๋อเหรอ งามตัวละอันนี้ต้นนี้หยังพ่อนี่ต้นหยังจ้า ปลูกหยังไว้นี่ อยู่แปลงนี่ ต้นหยังเนี่ยอยู่แปลงนี่เป็นสีม่วงๆคล้ายๆว่านกาบหอยเลยเนี่ย
วัดกามหอยหรือเปล่า
เนาะแต่มันไม่ใช่นะมันต้องว่านกาบหอยมันจะต้องแบบว่า ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าอันนี้ก็คล้ายๆเนาะ ต้นบกฮุงอีหยังคือเป็นนังสันเนาะบัดทีนี้ ไหนเรามาดูกันสิ ต้นบกฮุง อีหยังคือเป็นจังซี่พ่อตัดยอดมันเหรอ เหรอตัดยอดมันให้มันขึ้นจังซี่อันนี้เป็นวิธีการไง ตัดยอดให้เป็นหน่วย แต่ว่าแม่บอกว่ามันบ่ค่อยแซ่บ ค่อยกินซุกอันนี้ผักบัว อันนี้ก็ผักบัว ผักซีลาวเป็นดอกแหละจ้าดอกงามงามผักซีลาว ผักซีลาวมันแก่แล้วนะคะก็จะเป็นดอกจังซี่ ไปเบิ่งข้างนั้นกันนะ มีอีหยังอีกอันนี้หยังต้นบักนาวโอ่งแดง ก็มีหลายหน่วยเพราะว่าเข้าเจ้าไห่มาแม่จงไห่มา ก็เลยขนมาไว้นะแล้วจะใส่น้ำ มาเบิ่งทางนี้กันนะ สิพาไปเบิ่ง บักทั่วก็มีตัวนี้น้ำพืชน้ำหยางนี่มีแต่บักทั่วหลายหลาย โอ้บักทั่วหลาย โอ้ โอ้พ่อได้หุ้งสุกบ่ เอาอันนี้ผักคาดตัวนี้แม่นบ่ที่ใส่อ้อมกบมือนั่น ใส่เบิ่งดู ผักคาด ผักคาดนี่นะที่เฮาไปใส่อ้อมกบมือนั่นนะ หอมไหม หอมไหมคะ
หอมหอม
หอม หอม ไปใส่ออมกบผักคาดมีหลายได้นี่จ้าผู้ใดสิออมกบมาเก็บได้เด้อนี่
แต่มันแก่หรือเปล่า
หน้าพ่อเฮพลแต่ว่ามันแก่แต่ว่ามันมียอดนี่ยอดหน่อยๆยังพอได้หลายอยู่ได้นี่ หน่อยๆแน่ๆนี่อ่อนๆนี่ ผักคาด ไหนไปดูผักอีเลิศพ่อ ออมใส่น่องงัวผักอีเลิศ
เออเขามีไหมพ่อ
โอ้ ผักอีเลิศ
เขาก็มีมาขายแต่ว่า
น่องงัวหากินยากเด้แต่ว่าบ่ค่อยมี
อืม มันมีอยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บบ่คือของสด
อู้เต็ม
อ๋อ
เต็มใต้ต้นอันมะม่วงเลยจ้าพุ่นทางพุ่นทางพุ่นทางพุ่นนะ
ตัวใหญ่
โอ้ต้นกล้วยกล้วยพันธุ์หยังนะพ่อ ใส่พาไปเบิ่งกันนะ
บ่มีหน่วยบ่ได้เป็นหน่วย
พันธุ์อีหยังคือต้นใหญ่แถไปยืนเบิ่งกันนะกับพ่อผู้ใดใหญ่กว่ากัน พ่อเท่าใดนะ103 โลบ่หรือเท่าใด 105แล้วเป็นยังคือขึ้นไว้แท้ตอนนั้นยัง103อยู่เลย
เขาเรียกว่า
ไหนไหนขอไปดูหน่อยนะ
มี
ขอไปดูหน่อยต้นกล้วยอีหยังนี่คือใหญ่แท้ แม่เหรอ ใหญ่โพดใหญ่โพด พันอย่างพ่อ
ทันโล่ทันโล่
พันอย่าง บ่หูจักเอาผู้ใดให้เนี่ย
มันจะ ใส่บูพัน
เอามาแต่ใส่กับบ่หูจ้าพันอีหยังกับบ่หูหูแต่ว่ามันต้นใหญ่
กล้วย
<laughs> พ่อลืมแล้ว
ลืมซื้อมันต้น
ลืมซื้อ แล้วสิอ้อมมาให้เบิ่ง ไหนดูถ่ายกับต้นกล้วย
ใช่กล้วยหอมไหมพ่อ
บายบาย
บ่แม่นกล้วยหอมกล้วยเขาเอิ้นกล้วยน้ำว้าธรรมดาเนี่ยกล้วยน้ำว้าพันเตี้ย
กล้วยน้ำว้าพันอันนั้นหรือเปล่าปากช่องบ่ต้นใหญ่ๆปากช่อง50หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่
กล้วยน้ำว้าพันเตี้ยชื่อมันน่ะ
อ๋อกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยมันเตี้ยแล้วบ่นี่โหสูงมากเลย
เตี้ยแล้ว
ใส่พ่ออันพาไปเบิ่งตุ่มแน่ที่ว่าตุ่มอันใส่อันได้กบหลายๆน่ะ ไหนดู
ยังก็ได้ยังก็ได้พ่อ
ใหญ่มาก
ควายครับควาย เดี๋ยวไปดูตุ่มดักกบนะครับ
ทางนี้พ่อบอกว่ามีตุ่มบางใหญ่เลยใส่คอสัมภาษณ์ก่อน ไหนพ่อโอ้ดิโท เอามานี่หนูถือให้ นี่อย่างนี่ เปิดดิโทตุ่ม
อันนั้นแหละตุ้ม
อันนี้ตุ่ม
อีกอันนึงเรียกอะไรตุ้ม
อันนี้ก็ตุ้มคือกัน
อันนี้เด ตุ่มอีหยังคือหน้าตาบ่คือกัน
อันนี้
รอบหรือเปล่า
ว่าตุ้ม
อ๋อ
อันนี้เอาปลาเข็งใส่ ใส่ปลาเข็งเป็นเงี้ย
อุ้ย ควายมาแล้ว อ้าวมีลูกน้องมาพร้อมบ่พอนี่
ลูกน้องนี่ อันนี้เอาใส่เฮ็ดโอเอาซับเฮาซับปลาซับปู
นี่
ใส่เป็นเหยื่อมัน อาหารล่อมัน
อ๋อ
อันนี้เอาปลาเข็งปลาหมอสดๆปลาเข็ง
เข่งไปยังก็ได้
บ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้
ปลาหมอ ปลาหมอเนาะตัวน้อยๆ ตัวสดๆให้มันใส่เข้าไปเลยให้มันดิ้นกบเห็นกบที่เข้าไปกิน
อืม
เออ บ่เคยเห็นเลย
อาทิตย์ ดัก ถูกดีๆอันไหนครับ
อันใดได้หลายๆน่ะ
เป็นบางโอกาสเป็นมันก็อยู่กับพื้นที่อยู่กับจังหวะ
ใส่พ่อย่ำใดมาแล้วไปใส่ไปนั่นหวะโอ้เอามาไว้จังซี่มันจังอยู่ได้โดน
นี่ เอาไปอนุบาลไว้เออไป
อนุบาล
เก็บไว้
ทำแบบธรรมชาติก็เฮ็ดอันล้อมมันไว้จังซี่เอาพะแงงเขียวล้อมไว้ข้างในก็เป็นขี้ดินแล้วก็มีต้นหญ้าต้นหยังเนาะ
นี่เอาน้ำใส่ให้มันนี่น้ำ
อ๋อเอาน้ำใส่ให้มันจักหน่อย
เออมีน้ำมีเงียมี เงียมีหยังก็ใส่
โอ้
เอ้ย
ที่รอบอยู่ที่
ไม่ถุงปุ๋ย
อืมฮะ เมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้เห็น ชาวบ้านนะคะ เห็นผู้ใดกระบุหู อันไล่ควายมาสิมาเลี้ยงแล้ว เดี๋ยวห้าสิพาไปเบิ่งด้วยจ้ะ อุ้ยมะละกออุ้ยเอาหน่อยนี่
มาเอาดอก ได้หลายแล้ว
เอา
เอาเฮ็ดอย่าง
แต่สิเอาไป
โอ้ยมันบ่สวยดูมันเหี่ยวเหี่ยว
ที่รอบ
เนี่ยไปดูรอบไปดูรอบอยู่ด้วย
สิมาเบิ่งรอบเลยจ้ะรอบอยู่ทางนี่ก็มีบ่พ่อ
อ๋อรอบดักปลา
รอบดักปลา
อ๋อรอบดักปลาไหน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 
ดักปลาก็ได้ ดักกบก็ได้
โอ้
ไปดักน้ำหน่อยๆอยู่ห้วยนั่นถ้าน้ำหน่อยๆนั่นเอารอบไปดัก
ดักกบ
กบที่เขาในหัน
อันนี้คือรอบดักป่า
ซุ่ม นี่มันสอบทานน่ะซุ่มมัน
สอบทานโอ้คือมีสอบทานหลายแท้
เยอะ
คุณหนาไม่อ้อยไฟกับมีหลาย
ไม่ห้อยไฟก็มี
ปฏิโท เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยพ่อ
เนี่ย
มีหอดอูนอนวิทยุทานินกับมีเด้ อันนี้ทานินของแท้เลยนะคะ นี่ เอาอะไรใส่ล่ะ เขียนว่า
เขาตั้ง
ทานินรุ่น TF 268ของแท้เลยนะคะ ทานิน นอนหน้าไปน้ำ
ทานิน
ทานิน
ถ้าพูดลับหลังเรียกว่า
นินทา
โอ้
<laughs> นอนนะว่าแต่ละบกพุงลน เอาบกพุงเสีย
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้อยู่ข้างล่าง
อ้ายตายแล้วไป เดี๋ยวเราไปดู
นู่นนู่นนู่นวางไว้
ฮะเอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ โอ้ผักเก็บไฮไลท์ด้วยเราบอกบุ้งพุ่งนี่
อืม
อันนี้ฮอนแลนด์
เยอะแล้ว
อันนั้นซุ่มสุกไม่ได้ซุ่มแบบไปบวมแล้วซุ่มต่ำบ้านได้เอาเนี่ยเอานี่เอาต้นใหญ่ๆนี่หน่วยใหญ่ๆนี่ เอาไปตำนั่นน่ะ
อ๋อ อันนั้นเอาไปกินซุก
อันนั้นเป็นซุ่มสุก
อันตำว่าท่านได้เอา
เอาซุ่มหน่วยใหญ่ๆน่ะ
เอาบะฮุ่งไปตำกันด้วยจ้า
เอาไปฝากโคราชน้ำเอาหลายๆนะ
อันนี้เหรอพ่อ อันนี้ตำแล้วอุ้ย อุ้ยอันนี้กินสุกได้แล้ว
อาจจะสุกแล้วสุกแล้ว
เนี่ย มันสุกแล้วมันกลนซอนแล้วหน่วยหนึ่ง ใช่ละต่อหน่วยใต้ๆมัน
เอาหน่วยใต้เอาหน่วยใต้บางที่มันอาจสิแบบไปบวมไปอาจสิสุกอีกนี่อันรวดหน่วยใต้ข้อมูลน่ะ
ว้าวตะหนัก หนักมากเลยพ่อโอ้ โอ้ย หนักหนักหนักหน่วยใหญ่แท้ใหญ่ก็หัวคน
อ่ะ โอเคแล้วมั้ง
เอาอีกเอาอีกเอาไปเลย
นายมาหาก่อนเอาหน่วยใต้ๆนะ
ใต้กับมิดเนี่ยนี่
ไหน
หน่วยนึง
นั่นแหละมือที่มือจับอยู่นั่นลูก
นี่นั่น
นี่เหรอ
เดียว
นี่เอาเลย
มันสูงอยู่นะเนี่ย
ไม่สูงแล้วนะฮะก็ฝั่งซ้ายมือก็ได้น่ะ นั่นแหละ
โอ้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 อันนี้โกโก้โกโก้ลูกใหญ่ ยอใหญ่กว่านายอีกนะคะหมกฮุงแม่บอกว่าอันนี้กรอบ
กี่ยังอยู่ฝุ่นตัวตะกี้ ไปก้นขี้ดินออกมันตู้ดิน
โอ้เหรอมันดกหลายจนว่าลากเพื่อนตู้ขี้ดินก็เลยต้องก้นขี้ดินเนาะเอ๊ะอันนี้ทำไมมันเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย
นั่น นะ
มันเน่าหรือเปล่าเนี่ยลูกเนี่ย ต้องเอาออกอันเนี้ย
เอาออกมาตัวไหน
เนี่ยมันกีมกันอยู่เนี่ยอันเนี้ย
โอ้ยทีมมันนั่นก็ทีมเข้าไป
โยนไปไว้ทางนั้นนะคะ
เรามันนั่นมันแหย่กัน
มะนาว มันแน่นกันมันเบียดกัน
มันเบียดกัน
ลูก เอาหน่วยลางๆ
เออหน่วยมันสุกเอาอีกเอาหน่วยซุปหน่วยใหญ่ๆหน่วย
เดี๋ยว ดูกัน
ตัวต่ำๆนั่นน่ะมันจึงสิสุก
อันไหนอยู่ต่ำอันนี้ต่ำกว่า ไว้
นั่นแหละเอามาสองลูกเลย
<laughs> เอาลูกเดียวได้สองลูก
เอาไปพอแล้วมันเยอะแล้ว
อีหยาโกโก้ใหญ่
เยอะแล้วไปเถอะ
มะละกอพันโกโก้หรือเปล่าเนี่ย
เอาพอแล้วถือ
เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ไปรวมกันเหรอ
เออเก็บไปรวมกัน
โอ้มั่ว ไปกันเลย
นะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
สกะเละสกะเละ ว้าว หน่วยใหญ่ป่ะจ๊ะเนี่ย
เหนื่อยนะครับ สองลูกเองสองเที่ยวเองบอกว่าเหนื่อยนะครับ
เอ้ยเหยียบอีหยังเหยียบอีกระปู สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปดูควายนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ